จับได้แล้วแฮกเกอร์9 near ล้วงข้อมูลประชาชน 55 ล้านชื่อ เป็นทหารบกยศสิบเอกตั้ง2ข้อหาหนัก หลังสังกัดส่งตัวให้อ้างคึกคะนอง ขณะที่ชัยวุฒิ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ตั้งโต๊ะแถลงบ่าย 3 วันนี้ วันนี้ 7 เมษายน จากกรณีแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อ9 near ฉกข้อมูลส่วนตัวของคนไทยกว่า 55 ล้านราย อ้างว่าได้มาจากหน่วยงานรัฐ แห่งหนึ่งในไทยนั้น ล่าสุดมีรายงานว่าหลังเกิดเหตุทางพนักงานสอบสวนกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอท ได้สืบสวนจนทราบว่าคนร้ายมีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนทั่วไปแฮกเกอร์ โดยข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าวประกอบไปด้วย เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ สอดรับกับการที่สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ สกมช. พบเนื้อหามีการโพสต์จำหน่ายข้อมูลส่วนบุคคล ประกอบไปด้วย เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ ชุดสืบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน ก่อนขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับ นายเขมรัตน์ สงวนนามสกุล ชาวจังหวัดนนทบุรี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ที่จ978/2566 ลงวันที่ 2 เมษายน 66 ในความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน และเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศ หรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบพบว่ารับราชการเป็นทหารบกชั้นประทวนยศสิบเอกอยู่ในจังหวัดนนทบุรี และมีความใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญ ซึ่งเป็นนักการเมืองรายหนึ่ง ทั้งนี้มีรายงานว่าทางต้นสังกัดของทหารนายดังกล่าวทราบเรื่อง ทางผู้บังคับบัญชาจึงได้นำมามอบตัวกับพนักงานสอบสวน ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมา เบื้องต้นมีรายงานว่า 11 คนดังกล่าวกระทำไปด้วยความคึกคะนอง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้คุมตัวภรรยาของ11รายนี้ ซึ่งเป็นพยาบาล โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านแจ้งวัฒนะมาสอบถามเพื่อให้ได้ข้อมูลว่าเป็นการจงใจหรือเป็นความคึกคะนองตามที่อ้างหรือไม่ นอกจากนี้หากพบว่าแฟนสาวมีความเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นกัน อย่างไรก็ตามมีรายงานว่านายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DES จะแถลงข่าวผลการจับกุมคดีนี้ด้วยตนเองในเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน 66
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกัน เพื่อจะหวังเงินตรา เชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวายการพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัว เห็นแค่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้อง ให้กลับมาเพื่อกัน ให้กลับมาปรองดอง วันนี้เราต้องกลับมารวมใจกัน กลับมาทำประเทศเราให้มันสดใส กลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้อง ถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดอง ในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย นเถิดชาวไทย